ทำไมเราต้องมาทำธุรกิจเครือข่ายนี่แหละคือเหตุและผลนะคะมาดูกันว่าธุรกิจเครือข่ายทำไมถึงเหมาะกับทุกๆคนและทำไมถึงต้องมาทำธุรกิจเครือข่ายเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายนะคะมันมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบนะคะในการที่จะเลือกเป็นอาชีพที่จะสร้างรายได้จนไปถึงคำว่ารวยได้นะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายหนึ่งค่ะลงทุนน้อยค่ะ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะขยันได้เต็มที่สร้างเม็ดเงินได้เต็มที่นะคะเราทำให้ตัวเองรวยนะคะฉะนั้นวันนี้เราสามารถทุ่มเทความเต็มที่และรับรายได้เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเรียกว่า 100% เลยนะคะเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายค่ะเราเป็นเจ้าของธุรกิจโดยการที่เราไม่ต้องมีโรงงานไม่ต้องไปเซ็นสัญญานู่นนั่นนี่ไม่ต้องไปเปิดหน้าร้านไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีลูกน้องไม่ต้องมีค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องไปเสียค่านู่นนั่นนี่นะคะธุรกิจเครือข่ายทำง่ายๆอย่างเดียวก็คือเราแค่ซื้อลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมายและหลังจากนั้นเราก็แค่มาทำการตลาดขยายสาขาของเราออกไปรับรายได้เข้ามาสู่กระเป๋าเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะอย่างบริษัท DI Boss เนี่ยค่ะเขามีองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบมาก เขามีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะเขามีบริษัทนะคะประธานบริษัทเนี่ยเป็นคนใจบุญเป็นคนดีนะคะเป็นคนที่ต้องการแบ่งปันเป็นคนที่ต้องการให้อาชีพกับผู้คนนะคะเราทุกคนสามารถที่จะทำได้ง่ายๆด้วยการลงทุนแค่ 2,500 บาทเห็นไหมคะว่ามันง่ายขนาดไหน 2,500 บาทถ้าเราไปทำอย่างอื่นไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ แต่ที่ DI Boss 2,500 บาทคุณได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คุณได้เป็นเจ้าของโรงงานร่วมคุณสามารถดิวตรงกับโรงงานคุณสามารถซื้อสินค้าราคาโรงงานได้นะตลอดชีวิตด้วย นี่คืออาชีพที่บริษัท DI Boss ต้องการที่จะให้คุณนะคะ ที่นี่นะคะมีบริษัทมีโรงงานมีระบบที่เป็นระบบอัจฉริยะนะคะ OLM ของเราสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจในการขยายง่ายๆค่ะ เพราะที่นี่นะคะเรามี5ภาษานะคะในการที่จะส่งต่อไปประเทศเพื่อนบ้านได้เลยเราแค่แชร์เว็บแชร์ลิงก์ของเราไปนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้อและหักรายได้เข้าสู่กระเป๋าเราเลยเห็นไหมคะนี่คือความง่ายของบริษัท DI Boss แผนการตลาดที่นี่นะคะระบบเราอัจฉริยะสุดยอดและไม่พอแผนการตลาดที่นี่นะคะจ่ายเยอะจ่ายจริงและก็จ่ายนานด้วยค่ะ ที่นี่เรามีค่าน้ำมันลดให้คุณทุกวันนะคะการเดินทางออกไปทำงานนะคะบริษัทส่วนมากแล้วเขาไม่มีค่าน้ำมันลดให้ค่ะ เราไปทำงานส่วนมากเราจะได้คะแนนกลับบ้านมันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะรอดจากการทำธุรกิจเครือข่ายมันเลยทำให้เสียงทั่วไปนะคะเขาดูถูกคนทำธุรกิจเครือข่ายว่าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็มันจะประสบความสำเร็จได้ยังไงคะในเมื่อเราไม่เคยซื้อสินค้าราคาโรงงานได้ที่ผ่านมาทุกบริษัทเราซื้อสินค้าราคาสมาชิกแล้วไปขายราคาสมาชิก เราได้คะแนนกลับบ้านค่ะแล้วเราต้องมาแจงคะแนนลงไปรออีก5วัน10วัน7วัน15วัน1เดือน รายได้เราถึงจะเข้ากระเป๋าแล้วในระหว่างที่เรารอค่ะเราใช้เงินใครคะไปทำงานทุกวันใช้เงินตัวเอง เราเป็นคนที่ควักตังค์เพื่อไปจ่ายให้คนอื่นเราเป็นคนที่ไปควักตังค์เพื่อจ่ายให้เจ้าของบริษัทแต่เราคือคนที่ออกไปคุยทุกวันออกไปทำงานทุกวันแล้วก็ต้องเติมน้ำมันรถทุกวันกินข้าวทุกวัน จ่ายทุกอย่าง support ตัวเองทุกวันแต่ได้ PV กลับบ้านค่ะเอาไปแจงลงไปปุ๊บค่ะเราถึงจะได้เงินกลับมานะคะ กว่าที่เราจะได้ตังค์ในกระเป๋าเราหมดแล้วอะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้นักธุรกิจเครือข่ายทั่วไปถึงไม่ประสบความสำเร็จแต่วันนี้อยากให้ทุกท่านนะคะหันเข้ามาดูที่ DI Boss วันนี้ DI Boss เข้ามาแก้สมการที่มันล้มเหลวสมการที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้ ทุกอย่างที่ทำให้คุณไปต่อไม่ได้วันนี้ DI Boss มาแก้ไขปัญหาตรงนี้เราต้องการให้ธุรกิจเครือข่ายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้คนที่สามารถส่งต่อให้กับผู้คนที่สามารถทำให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้นดีขึ้นและรวยค่ะ นี่คือ DI Boss ค่ะ วันนี้จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปการแบ่งปันนะคะในเรื่องของการเปิดใจไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ